วันนี้เป็นวันแรกที่ไทย พี บี เอส ปรับผังอยู่เคียงข้างประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ จัดทัพเสริมรายการพิเศษไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า ในขณะที่ศูนย์ประสานฉุกเฉินของไทย พี บี เอส ก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนครับ จิตอาสาไทย พี บี เอส ช่วยกันรับสายจากผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพื่อจะเป็นสื่อกลางในการประสานความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนภายใต้ศูนย์ประสานฉุกเฉินไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า วันแรกมีผู้ติดเชื้อขอรับการช่วยเหลือมากกว่า ห้าสิบ คู่สายนะครับ พบว่าปัญหาส่วนใหญ่ยังต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเนื่องจากยังหาเตียงหรือโรงพยาบาลที่เข้ารับการรักษาไม่ได้ ศูนย์ประสานฉุกเฉินไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า ประสานความช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ รับเรื่องร้องเรียนและปรึกษากฎหมายเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา พร้อมกับยกทัพปรับผังจัดรายการพิเศษไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาเที่ยงถึงบ่ายสองนะครับ สิบสี่ วันต่อเนื่องไปนับตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบ พฤษภาคม นายนพดลศรีหทัยบรรณาธิการบริหารสำนักข่าว หวังว่าไทย พี บี เอส จะเป็นสื่อกลางในการส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ
หลังจากที่เราเปิดศูนย์ ประสานงานฉุกเฉินขึ้นมาก็ มีสายโทรศัพท์ที่เข้ามาจำนวนมากทั้งในเรื่องของการแจ้งในเรื่องการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ตอนนี้ก็หลายคนที่พยายามที่จะโทรทุกช่องทางไม่ว่าจะไปทางของกรมการแพทย์ของประกันสังคมหรือว่าของหน่วยงานอื่นๆแต่ทีนี้การช่วยเหลืออาจจะยังไม่ทั่วถึงเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยประสานเราเป็นคนประสานเพื่อรวบรวมข้อมูลและส่งต่อให้กับหน่วยงานของภาครัฐในการที่จะลำดับ ความสำคัญในการเข้าไปช่วยเหลือ
คุณผู้ชมสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ประสานฉุกเฉินไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง เจ็ดเก้าศูนย์ สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มี ยี่สิบ คู่สายนะครับ หรือทาง ไลน์ ครับ แอดร้องทุกข์ไทย พี บี เอส หรือแจ้งขอความช่วยเหลือเร่งด่วนผ่านรายการพิเศษไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า จะออกอากาศสดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา เริ่มวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง สิบ พฤษภาคมนี้ที่ไทย พี บี เอส หมายเลข สาม ครับ